เออ
เอาสาสาธาธิตอยู่หน่อยนึง
อันนี้น่ะเฮาใส่แบบว่าบ่ให้อันนั่นเข้าตาเฮาบ่นี่น่ะ
แม่น
บ้าบ่ตาช่องมันสิปูงเลยครับ
เด้
แล้วเฮากั้นหายใจคือเก่า
<laughs> โดย
เออ
หายใจก็อยู่นี่แหละ
เออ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 เนาะ
อืม
กันว่า โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อผมแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องทางฝั่งไทย หรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวต้าในมื้อนี้พ่อพี่น้องบ่าวต้าเองเนาะกับพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาที่บ้านดงไพวันเนาะพี่น้องอยู่ทางเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนาเขตพี่น้องเอ้ย กามื้อนี้เนาะกับพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาหาครอบครัวของอาไอ้วังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไอ้วังเอื้อยใหญ่พี่น้องเอ้ย กาผู้ที่ว่าเพิ่นถือผ้าคาท้องเนาะพี่น้อง กาอ่าเพิ่น อ่ากลับมาสู่ลูกสู่เมียทั้งนี้เนาะพี่น้องส่วนบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นกับภาคเวียงขึ้นไปพุ่นแหละเนาะทาง อ่าบ้านไอ้วังเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาสร้างสาเนาะอ่าสู่ครอบสู่ครัวทั้งนี้แต่ว่าทางญาติพี่น้องทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ ถือว่าบ่มาหับฮีดหับคองเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเว้ามื้อก่อนนั้นพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ถือว่าเมียเพิ่นก็ ท้องก็เริ่มแก่เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะก็มีข่าวดีเนาะ อ่าจากบ่จิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ่จิตเพิ่นได้ฝากเงินฝากคำ มาไว้เนาะอ่าให้กับเอื้อยเพิ่นอ่าไว้คลอดลูกคลอดหยังหรือว่าใช้ซอยอ่าจับจ่ายในชีวิตอ่าประจำวันของเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งบ่จิตหลายหลายแล้วก็รวมถึงบ่จิตนำเด้อเนาะก็จังใดก็ปะเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีแสดงความดีใจน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ว่านี่ก็อยู่ที่อ่าหมู่บ้านดงไพวันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่น้ำอ่าหอมผู้หอมผาพี่น้องเอ้ย อ่าว่าก็ มี เอฟ ซี เนาะหลายๆคนเพิ่นก็อ่าคอมเมนต์มาอยู่เนาะพี่น้องเรื่อง อ่าบันได บันไดอ้ายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบางคนก็ว่ามันบ่ดีว่าซั่นมันเป็นแบบใด โดยสบายดีเด้ออ้ายเด้อ โดย โอ้โหโทไปตัดพื้นมาไว้อีกเลย อ่าโทเนาะ โดยอ่ะเนาะขออนุญาตให้อ้ายหนีบไมค์ก่อนมื้อนี้เนาะทางบ่จิตเพิ่นก็อ่ามอบเงินมอบคำให้ทางอ้ายกับเอื้อยก็ อ่าได้เงินได้คำแล้วก็อ่าเพิ่นสิไว้จับจ่ายเนาะใช้สอยในชีวิต อ่าแต่ละมื้อแล้วเนาะอ้ายเนาะไว้
โดยโดย
หลักๆแล้วก็สิไว้ชื่อหยังก็
ซื้อหญ้านี่นี่หญ้ามุงกำนี่แหละมันจี
เอาชื่อหญ้าเนาะ
นั่นเลย โดย
กะว่าจักไผอ้าย
ยังว่าแล้ว กะบ่ได้เลย <laughs> คือว่าเฮาเฮ็ดคือคือว่าเทิบนิดนึงอีกเบิ่งแถวนี่ก็หัวแท้หัวว่าโอ้ยความลำบากเด้
อืมมันกะบ่ได้เนาะ อ่า โดยโดยก็
เฮ็ดผิดแผนนะ
เฮ็ดผิดเพจอาจารย์มันมันมันแบบอ่ามันเอ็นกลางเนาะอ่า
แม่นแม่น เด้แถวบ่อนนอนนี่หัวหมดแหละ
อืมอืมมันมันต้องได้ยกขึ้นบ่ใช่เนาะ
โดย โดย
นี่แหละแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่าบันไดนี่ จังไดบันไดเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าแบบใดเนาะแบบว่ามันมัน มันบ่เป็นอ่าสิริมงคลน่ะนะ
โดย
อ่าหรือว่าแบบมันเอ็นโพดบ่เนาะยันย่างขึ้นไปแล้วมันแบบสลุป ลงไปแล้วมัน ยันอันตรายกับผู้ท้องนี่บ่หรือว่าเพิ่นให้เฮ็ดชันขึ้นกว่านี้บ่เนาะบ่ตาก็บ่จักเพิ่นว่าบันไดนี่บ่อยากโอเคปานใดเด้อบ่ตาเด้อว่าซั่น
โดย
อ่าแต่ว่ามันก็ขึ้นง่ายลงง่ายอยู่ติ
โดย
อืมเนาะ เจ้าเจ้า ก็ใกล้แล้วได้เนาะอ่าใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วเตรียมเตรียมเตรียม
โดยโดย นะ
<laughs> ว่าก็โทรศัพท์โทรศัพท์ใช้บ่มีบ่
มีของเมียเครื่องนึง
เอาเนาะพอได้โทรติดต่อเนาะ
โดยโดยแม่นละ
อ่ายันว่ามือโคตรมือหยังหรือว่ามีหยังก็พอแล้วก็มันมันไกลกันนะนะเพื่อสีแลนมาเนาะ
โดยโดย โดย
อ่าเป็นอย่างใดก็ยังว่าเนาะโทรถามไทยเบิ่งนะ
โดยโดย
อ่าคือทั้ง พ่อทั้งแม่นี่แล้วเลยแล้วเพิ่นเนาะ
โดยแม่นละ
อื
เพิ่นแล้วเลย
มโดยโดยอ่ะเนาะ มามาบ่าวแสน อ่าโดยเนาะสบายดีสบายดี
โดยเจ้าสบายดี
<laughs> อ่าว่ะ
บ่ต้าเจ้าเห็นอยู่บ่นี่
หืม เห็นอยู่เนาะบ่เตียงเพิ่นน่ะบ่ได้ไปที่ใดมาจังใดก็เห็นจังว่า
ทางไหนมาทางไหนก็เห็นเนาะ
<laughs>
แม่น
เตียงทองนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ย
โดย
เข้านี่ก็ยังเหลือเท่านี้บ่อ้าย
โดยโดย
ปอเนาะหมอเจาะอหลีพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือเข่าตัวนี้บ่
แม่น
โดยโดย
เข้าเพิ่นยังเหลือเท่านี้ คกสีในบ้านมีบ่
มีจังซี่ในบ้าน
เอาใครอยู่ซั่น
ใส่ไมค์ก่อน
ซื้อเทื่อละอ่าน้อยเนาะพี่น้องมากะไว้ต้มไว้
เด้เข้าซื่อๆ
อ่ายังกิน
อืมเข่าหยังเกาะ
อ่าหุงกิน
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่
โดย
จำเป็นข้าวเจ้านี่แพงๆเนาะ
โดยแม่นละ
อ่า
อืม
กินนมกินหยังเนาะบำรุงอ่าคนท้อง
โดยโดย
แล้วก็มีขนมมีไว้แน่พี่น้องเอ้ยใครอยู่ดอกยังบ่มีลูกน้อยอยู่
โดย
<laughs> มีลูกน้อยนี่โอ้ยว่า อ้าวโธ่ มายังฉันน่ะงิ้วบ่
งิ้วงิ้ว
อื
นี่ต้นมัน
ม อันก็เพิ่นก็
เอาก็เบิดพอดีเนาะทางบ่จิตเพิ่นก็
เฮ็ดหมอกรรม
มามอบเงินให้เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย ก็พอดีได้เอาไว้ซื้อข้าวอีกเนาะ
โดยซื้อข้าวกับซื้อหญ้าก่อนเทมมันสำคัญนะ
อ๋อหญ้าที่ว่าสิ
โดยโดย
เอาไปมุงตัวนั้นบ่
โดย
ข้าวนี่ก็สิโอ้แพงเลยเนาะ โลแพงเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
สอบหนึงน่ะหกแสนพู้นนะ อยู่บ้าน
โลโลโลหนึ่ง
ที่ อั่น
สิบสี่บ่สิบสามบ่
ห้าสิบกิโล
ป๊า
เออ
ต่อเจ็ดแสน
ผู้แฮง
แสดงว่าอยู่บ้านเพิ่นแฮ่งแพงเนาะ
แฮง อืม
โดยแพงได้
แฮงแขนกว่าทางเฮาอีก
โอ้โห
เนาะ โอ้ต
เติบเลย
ถ้าถ้าข้าวเจ้านี่มันสิบ่อ่าโลหนึงสามพันพุทธบ่ซั่น
จักแล้ว <laughs> บ่เคยซื้อ
อ่าเพราะว่าข้าวเจ้าอยู่บ้านบัดโลหนึงสิบห้าบาทนี้อะนะ
อื
อ่าแพงอยู่
ม โดยโดย อ่าไปทางใดมื้อนี้
ท้อง อ่าคือว่าเห็นน่ะไปพุ่นเนาะ
บ่ได้ไปไสไปหาพื้นมานะอืม
หาเพิ่น
เออ ยันว่าไปฝากท้องนะ
เออโดย บ่เมื่อกี้ไปซื้อน้ำมันให้ป้าป้าหาใส่
เออ
ไปใช้ไปซื้อน้ำมัน
ไปซื้อน้ำมัน
เพราะว่าก่อนที่เข้ามาได้เห็นเพิ่นรีบๆเนาะ <laughs> อ่ามาได้
อืม โดยโดย
เอาซื้อน้ำมัน
ฝากท้องบ่วะ
โดย
วันที่สิบเจ็ดไปอีกปาทอง
อืมอ่าน่าแต่เพิ่นบอกว่าประมาณ วันที่ใดจะสิคลอด
วันที่เท่าไหร่บ่เพิ่นว่า
เพราะว่า
เดือนเดือนหกนี่แหละ
อืม อืมโมงเดือนหกเนาะ
เดือนหกวันที่เก้าบ่
อ่า
บ่แม่นบ่
วันที่สิบเจ็ดบ่หรือสิบแปด
โอ้แต่ว่าวันที่นี่ชวนหลายมันก็บ่อยากแม่นปานใดดอก
โดยแม่นล่ะ
อ่าแต่ว่าเดือนนี่
อ่าส่วนส่วนหลายสิอยู่ในเดือนนี้บ่
โดย
อ่า
อยู่ในเดือนนี้เนาะ
<laughs> จังว่าแหละ
เดือนนี้หันเฮาไปแล้วเทื่อหนึ่งแล้ววันที่
อ่า
ไปเทื่อนึง
สาม
อื
แล้วไปวันที่สามเนี่ย
แล้วเพิ่นให้ไปอีก
ม
วันที่สิบเจ็ดอีกเพิ่นให้ไปในเดือนสองเทื่อ
วันที่สิบเจ็ด
โดยโดย สองเทื่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนหลายนี่ก็วันที่นี่ก็มันมันก็อยากผิดเพี้ยนอยู่เพราะว่าบางที่เฮาจื้อมื้อที่เฮาตั้งท้องบ่ได้ก็มีเนาะ
โดยแม่นล่ะ โดย
แม่นแหละ
แต่ว่าเดือนอีกหน่อยมันก็อยากเป๊ะอยู่ส่วนหลาย แต่ว่าอ้าวเนาะคลอดลูกคลอดหยังวิทย์ก็อ่าโอเคไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน คืออยู่ทางบ้านนี่บ่บ่ได้ไปคลอดอยู่ห้องหมอติเนาะ หรือว่าไปคือกันบ่
จังว่าแหละเฮาก็บ่ฮู้บ่เคยกอดจักเทื่อบ่เคย
อ่า พอบางคนน่ะง่ายก็คลอดเองอยู่เฮือนได้
เห็นจักเทื่อเด้ โดย โดยโดย
อ่าเพิ่นมีหมอตุ้มแยเพิ่น
แม่นล่ะ
ก็ทั้งพ่อแม่ทั้งเอื้อยเพิ่นแหล้วเนาะอ่า เพิ่นคือสิฮู้จักอยู่ดอก
โดย
อ่าใช่ อืมเนาะพี่น้องเพิ่นลงเพิ่นไหลเพิ่นก็เนาะ
อันนี้หันหมอเพิ่นบอก
นี่เปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย
หันเพิ่นว่าสิได้ผ่าออกเฮา
โอ้มันเป็นจังไดคือว่าจังซั่น
เราบ่แข็งแรง
โอ้แม่บ่แข็งแรง
แม่น
เออ
เพราะว่าเจ็บมื้อนั้นเนี่ยเขาไปเบิ่งแล้ว
กินแนวบำรุงเอาบ่จักว่าสิแข็งแรงขึ้นอยู่บ่จัก
จังว่า
ยันว่าเราขาดอ่าสารอาหารหลายโพดเนาะ ข้าวก็อดๆ
ข้าวน้ำเกลือก็เดือนละถุงบ่มีเงิน
เอาบัด
โดยปกติเขาว่าเอาข้าวเดือนหนึ่งสองถุงสามถุง
ก็เบิ่งเอื้อยแล้วก็เหลืองเด้
แต่ว่าเราบ่มีเงินด้วย
บ่มันส่วนหลายมันมันมวยมันซั่นบ่ตาย
อ่า ฮะ
บำรุงก็มันมันรู้ว่ามันแบบเฮาร่างกายเฮาแบบบ่แข็งแรงซี้หั้นนะ
เอา
โดยแม่นล่ะ
อ่ามันมันสิแบบ คันว่าออกแบบ มันก็สิมี
ปัญหาเนาะยันแบบว่าเมื่อยแม่นี่
อ่า
โดย
เมื่อยแฮงเนาะ
โดย
แม่น
บัด
แม่นล่ะ
แม่น
แม่
อ่า
ว่าเราบ่แข็งแรงจั่งซี้นะ
เพราะว่า
แต่คืออายุหลายนี่เพิ่นบ่ให้หาลูกเด้
เอื้อย อ่าเอื้อยเพิ่นบัด
คันอายุหลายนี่
โดยแม่นล่ะ
อยากเหลืองๆอยากซีดๆอยู่เนาะพี่น้อง บัดอ่าที่ผ่านมาเฮาก็บวกเฮ็ดเวียกหนักแน่
เพราะว่า สาม
โดย
สามสิบแต่เพิ่นก็เนาะ แม่นบ่นะ
สามสิบสาม
แม่นแหละสามสิบปลาย
อ่าสามสิบแหละ
สามสิบบัดทางอ้ายเพิ่นนี่สิอายุน้อยกว่า
<laughs> โดยแหละ
อ่าน้อยกว่า ไปพ้อกันอยู่จังไดอันนี้
เอาอยู่เวียงว่ะ
เออเพิ่นนี่คือไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
โดยแม่นล่ะ
เออเจ้าเจ้าก็เฮ็ดงานอยู่เวียง
โดย
เอ อแล้วก็อ่าเฮ็ดเฮ็ดงานหยังตอนน่ะ
โอ้ยเห็นงานก่อสร้างนะเป็นกรรมกรเขา
โอ้เอื้อยก็เฮ็ดงานก่อสร้างกัน
บ่ ข้อยไปหาเวียกบ่ได้เวียกมันอายุหลายเพิ่นบ่รับ
เออแล้วเฮ็ดจังได๋ฉบับนี้
ก็เลยลงมา
เออลงมาแล้วพ้อกันกับเพิ่น
พ้อกันกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็ลงมานำ
อ่า
อยู่เลยเวียงอีกว่าซั่นเนาะ
เออ แม่นอ่าอยู่อยู่อยู่เมืองหยังก็เพราะว่ามี เอฟ ซี อยู่ทางบ้านเจ้าเพิ่นมิ่นมาอยู่ได้เพิ่นว่าอยู่เมืองเดียวกันว่าซั่น
โดย
อ่า
ผมบ้านเมื่อบอนพ่อแม่เขาอยู่บ่
โดยโดย
บ้านโซ่เมืองสังทอง
อ่าเพิ่นว่าเราอยู่เมืองสังทองบ่บ่ต้าว่าซั่นเนาะก็ตอบเพิ่นไปแล้วเนาะอ่าโดยฉันน่าสิแม่นคนบ้านเดียวกันตัวเพิ่นจังอ่าอ่าฮู้เนาะอืมแล้วก็เฮ็ดงมเฮ็ดงานพ่อกันก็ลงมาอยู่นำกันเนาะอ่าก็คิดว่าพ่อแม่สิลงมานำเนาะ
โดยแม่นแหละ
อืมเพิ่นก็
เพราะว่าเราก็ขึ้นมาหาเพิ่นแล้วพาเมียขึ้นมาหาเพิ่นละเพิ่น
อ๋อพาขึ้นไป
อืม
เพิ่นตอนทำอิฐเพิ่นว่าตกลงตกลงเนาะบัดสุดท้ายเรากลับมาพี่ก่อนแล้วสุดท้ายโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกว่าจังใดก็บ่ไปบ่มา
แล้วเนาะ
บ่แม่นสิว่าท่านได้ท่านมาเนาะก่อนสิมานี่ก็พ่อแม่ก็โอเคอ่าเว้ากันเรียบร้อยแล้ว
โดยแม่นแหละ โดยโดย โดย
ว่าสิมาแล้วอะไรกันเนาะ
แม่นแหละ
อ่าแสดง
เว้ากันเรียบร้อยแล้ว
อ่าจะว่าเออแบบเออลูกรักมาลูกบ่ได้บอกบ่ได้หยังสินะไปมีครอบมีครัวก็เออแล้วแต่เด้อสิใครอยู่อันนี้
แม่นล่ะ
อ่าจนพาอ่าเมียขึ้นไปแล้ว
นี่บ่ได้เว้าเลย โดย
อ่าโอเคเว้ากันตกลงเรียบร้อยแล้วบัดทางเจ้ากลับลงมาแล้วเพิ่นบ่ลงมาขอให้บัดนี้
โดยแม่นแหละ โดยแม่น
เออเนาะ
เว้ากันกับเมียเรียบร้อยแล้ว
แต่หลังจากเพิ่นไปโทรอ่าเพิ่นไปลงมาก็โทรถามเพิ่นอยู่ที่ว่าจัง
อ่า
โอ้
ใดจังใดกันเนาะแต่ว่าเออติดต่อเพิ่นบ่ได้เลยนั่นนี่ยังว่ายันแบบมีปัญหาอย่างทั้งนั้นสินะแต่อันนี้ก็ได้โทรกันอยู่และเพื่อสิอ่ามีครอบมีครัวนี่ก็มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเนาะอืม
โทรอยู่ โดย โดยแม่นแหละ โอ้ย <laughs> ทุกข์ลำบากที่สุดล่ะ
เนาะอ่ามีลูกนี่ก็ตั้งใจมีติ
โดยโดย
อ่าอย่าว่าบ่ตั้งใจได้เนาะอ่าตั้งต้องตั้งใจแล้วได้ถามบ่แชร์เพิ่นแล้ว
โดย
โย่
เออ
<laughs>
เออ
เอออย่าว่าก็ถ้าอ่าคลอดนี่ถ้าเลือกได้นี่อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังได้ผู้หญิงแหละ
อยากได้ผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงเนาะ
โดย
เออไว้ช่วยตักน้ำตักในหนึ่งข้าวเป่าไผ่เนาะ
โดยโดย
ก็ความฝันแต่ละคนนี่แตกต่างกันได้บางคนก็ขอผู้ชายก่อน <laughs> บางคนก็ขอผู้หญิงก่อนเนาะพี่น้อง
อ่า เอาทางนี้ทางนี้ทางนั้นก็มีแต่แล้วแต่เราว่าตะ
แม่นแม่น
ออกมาเป็นไรก็คือ
อืมฮักแพงเบิดเนาะพี่น้อง
อ่า แพงเบิดพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าลูกเต้าเนาะเฮ็ดจังใด
อ่า
เป็นห่วงแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่ามันหัว
นี่ส่องเบิ่งรถนี่แถวนี้นะ
โอ้
บนหลังคาแถวทางนี้นะบนนอนนี่แหละ
โอ้เนาะ
เมื่อคืนเมื่อวานนี่พัดฮื้อมานอนอยู่นี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
มันหัวบ่
โดยโดยเด้ทงยางไม่เห็นบ่
เนาะ กะเซิงบนคนนอนโลดเนาะพี่น้อง
เออส่งมาคนนอนเลยนะ
อ่า
ว่าโอ้ยกำเป็น
เพิ่นก็เอาอ่า
เอาแนวจิกๆกันแน่เนาะ
เวียนก็ว่า
พยายามจิกไว้เนาะพี่น้อง
พยางจิกกะหัวก็เลยหบเครื่องหบของมานอนอยู่พี่ก่อน
โอ้โอ้มีประตูอีกได้เปล่าแซน
ตูดเอาบ่
อันนี้ เออเนาะแบบ
เลื่อน
ตูดแบบเลือดมาเลยแต่ว่าหัวบันไดนี่มันไปแบบอ่าแบบใดเนาะ เอฟ ซี เพิ่นคือว่ามัน แบบมันแบบมันบ่เข้าตำราเด้อบ่ต้าว่าซั่น
ใช้คือมีห้าขั้นอยู่ว่าตะ
เอาเอามาใส่ตื้ม
หึ
ใส่ตื้มไปดิ
เออหาหาลังใช้ตื่มมื้อนี้บ่
<laughs> บ่มื้อก่อนนี้
เออจะ
อ๋อ
จำพ่อเพิ่นจังท่วงบ่จักจ้ะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ามีห้าคันละบัดนี้
เอ้ย ครบแล้วเนาะ
คือหัวบันไดนี่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดคู่บ่
ทำไมแม่ทำไมกู
ยังว่าแล้วก็ว่าเออเขาบอกอยู่เขาว่าให้เฮ็ดคีกนะ
เออ เออเนาะ
แต่เขาข้อยยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะข้อยก็เฮ็ด
โอ้อย่าเว่าหลายข่อยก็คือกันนั่นแหล้วเนาะแต่
<laughs> เออ
เนาะ
ว่าบ่
เด้อ
เอาบ่ฮู้
มีคนทักคนท้วงบ่จักได้
ก็บ่
จันสิว่ามันเอ็นโพดบ่หรือว่ามันเพิ่นว่าบ่อนใดนะ
โดย
เวลา
บ่เข้าตำรา
อ่า
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ขี่อยู่คู่นี้บ่เนาะนะ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เออขี้ ขี้อยู่คู่ดีเอ้าเนาะแนวใดมันสิดีก็ว่าไป
ความเชื่อแล้วพี่น้องเนาะจะหากชวนหลายเพิ่นให้ขี้กันแหละเนาะ
โดยแหละ
อันใดพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องเพิ่นก็อยากอ่านี่แหละเพิ่นสิซื้อหญ้ามาใส่เพิ่นว่า สวนผักสวนหญ้าเพิ่นก็ปูดเนาะพี่น้องหาบน้ำ
ไผเท่าไหร่ก่อนหญ้า
มา
มาแต่ฟากห้องพุ่นพี่น้องเอ้ย
เจ็ดแหละ บ่ว่าเจ็ดกับแปดนี่แหละประมาณนั้นแหละ
เจ็ดแปดพันเนาะ
โดย
มีแบบเพิ่นไผขายบ่อยู่บ้าน
ยังว่าแล้วตัวนี้นะจะไปถามเขาเบิ่ง
นี่หญ้าคาได้บ่แม่นหญ้าแพรกได้เนาะ
แบบอืมแบบบ่บ่ได้มีป่าหญ้าป่าหยังบ่เฮาเกี่ยวมาปะไว้ที่
บ่มีแล้วเออตัวนี้เขาก็ไปขอนำเขาได้หน่อยหนึงมาต่อตัวนี้นะ
ไผอันนี้ไผเอาเองบ่ตัวนี้
โดยเมียไผ
อ๋อเจ้าไผบ่เป็นบ่
<laughs> บ่ค่อยไผมันหัว
แต่ แต่ไผหยอกไผหญ้านี่แต่ระวังได้นี่บ่อนอันเฮือนไผเพิ่นนี่พี่น้อง
ต่ำเนาะ
โดย
เออญาติว่า
ไฟลุกขึ้นนี่แฮงนี่โอ้ย
เศษไฟเศษหยังบัดวืดขึ้นนี่โอ
อื้ม
ย
แบบว่ามีความร้อนแฮงเนาะ
นี่ระมัดระวังเอานี่แล้วเนาะยามคนบ่อยู่แล้วมอดให้สนิทเลย
โดยโดย โดยโดย
เดี๋ยวชาติแล้วว่าเฮ้ยมีความเสี่ยงเด้เดี๋ยวนี้
โดย
มันยังจะปลาบ่ตัวนี้
อึ้ง
ฮะ
อึ้งอึ้งหน่อยหนึง
เอ้า ฝนตกมื้อใดคือได้อึง
เอ้ามื้อวานนี่เด้
เอ้า
โอ้เอาทาง
มื้อวานเนาะ
มันตกแฮงบ่
นี้ฝนตกบ่เมื่อวาน
บ่บ่ได้แฮงปานใดเออ
โอ้อึงอึงยางบ่
เออเบิ่งนั้น
อ๋อ
จนหลายอึงแดงได้เนาะมันมันผลบ่แห้งมันออกได้
โดย อืม
เอ้าเนาะ
แม่นโอ้จำได้หลายกิโลหนึ่งแสนห้าแสนแปดพุ่นได้
มันบ่ได้หลายกิโลอะไร
อ่าบ่ได้หลายกิโล
<laughs> ได้ พอให้กิน
หัวโคมบ่มันยังอะ
ฮะ ละกาก
ฮะ
อุปกรณ์จับปลาเชิญจัก
เออ ละกากซองดงน้ำ
ยามลงน้ำ น้ำน้ำนี่บ่ได้เข้าบ่
<laughs> บ่บ่ได้ครับ
เออเนาะพี่น้อง
อยากเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ
นะ
ตา
ฮัลโหลเบิ่งด้วยอ้ายบ่ใช่บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องแบบเฮาเฮาเบิ่งเฮามุดน้ำนี่
จับดู
แบบ
มันมันมีอย่างกันบ่
เฮามุด
เอาเอา
ก็เห็นอยู่เนาะเพิ่นแบบว่าดำลงไปแต่ก็บ่เคยแบบว่า
มัน เออ
อีกเทื่อดอกมัน
เอ
นี่
อ บ่เคยเห็นเลยพี่น้อง
แบบแบบหมุดยิงป่าเลยเนาะ
ยืม
โดยโดยแม่นแหละ
ยืมของเพิ่นมา
โอ้
เออ
บ่มีแนวกินยืมของเพิ่นไว้ไปดับ
โอ
แบบช่องมันสิ้พิวสิหยังก็แท้อ้าย
ฮะ
ยังบ่ได้ซื้อ
บ่พิวมันบ่อ้าย
บ่
เราต้องใช้มันเจ็บๆซะก่อนเนาะ
เจ็บก็เจ็บดัง
ฮะ
เจ็บดังอีก
<laughs> เจ็บดังเจ็บหู
อันนี้ได้
โดยแม่นแหละ
อ๋อแบบว่าเฮามุดเฮามุดลงได้แต่ว่ามันก็เจ็บหูต้องหูเฮาก็ต้องมีแนวกันอีกเนาะ
เอาสาสาธาธิตอยู่หน่อยนึง
อันนี้น่ะเฮาใส่แบบว่าบ่ให้อันน้ำเข้าตาเฮาบ่นี่น่ะ
แม่น
บ่บ่ตาเอาช่องมันสิปูงเลยเถอะ
เด้
แล้วเฮากั้นหายใจคือเก่า
<laughs> โดย
เอ
เออ
หายใจก็อยู่นี่แหละ
อ เออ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 เนาะ
อืม คันว่าเฮ็ดแคบผัดมันอันนี้เจ็บหูบัดนี้นะปันนี้ผัดเจ็บดัง <laughs> คันเฮ็ดแคบแฮง ต้องเฮ็ดให้มันรวมหน่อยนึง
แบบว่ามันน้ำเข้าเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดยคันเข้าเฮาก็มุด
อ่า
สองสาม เทื่อแล้วเฮาก็ขึ้นทอกทิ่ม
โอ้มันก็
แล้วก็ใส่ไหม
เออ
มีซึมมันก็มีซึมเข้าอยู่เนาะ
โดยไม่ซึมคู่
แต่มันก็กันได้ชั่วคราวนะว่า
แพง
โดยแม่น
แล้วก็เนาะ
บ่นี่เนาะอันนึงแพงบ่นี่
แม่น
อืม
ฮะประมาณ
บ่รู้เพราะว่าไปยืมของเพิ่น
เอออยากได้อยู่ได้นี่เพราะว่า
สวใต้หัวน้ำบ่
เอาแบบมุดลงไปแบบโอ้โหเบิ่งแบบมือตาเบิ่งปูเบิ่งปลานะ
เพราะว่าเฮาปกติเฮาเฮาหมุนน้ำเฮาสิหลับตาไว้เด้เนาะ
แอนบ่โหอีโน่อีนายเลย
ไปแบบ อ่าแบบจินตนาการเอา
แม่นมันซองเลยปลาน้อยก็คือปลาใหญ่กลางคืนนี่ไปลง
เป็นได
โดย อืม
เออน้องเป็นแบบ กระจก
เอามัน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 ปนกับน้ำเด้เนาะ
โดยแม่นแหละ
มันแบบแบบคือ
เจ้า
อืม
แบบเฮาถือกระจกนี่เด้
ลงน้ำแล้วเบิ่งกลางคืนน่ะคือใหญ่เลย
ปลาทำโป้มือนี่ยัดนะทำสองนิ้วพุ่นจักเนาะ
<laughs> เออแม่นแหละ
<laughs>
โย่เนาะพี่น้องไปบ่ก็สิสงสัยอยากเบิ่งนี่ไปทางไหนก็บ่ค่อยได้เห็นแบบนี้อะนะว่าได้ก็
โดยโดย
แม่นๆบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นเนาะ
ว่าจะถาม บ่เคยเห็นอีกนะ
เห็นแต่ในหนังแล้วเนาะเพิ่นแบบดำนอกดำน้ำแต่ว่าเฮ้ยคือแบบมีอกสอกอกชีพร้อมนะสิดอก
มันหายใจได้เลยเนาะ
มี อืมเนาะ แต่ว่าด้ามอ่าแสนสองแสนนี่พอซื้อได้บ่แสน เอาไว้อ่าดำน้ำเบิ่งปูเบิ่งปลาหอยคักแล้วแหล้วนี่ อืมจังใดก็เป็นกำลังใจทางอ้ายเพิ่นสู้ๆเนาะหวังว่าเออจักหน่อยก็มีสมาชิกมาเพิ่มละ
บ่เหงาแล้วเนาะ
บ่เหงาละ
โดย
อ่ามีมีลูกน้อยเข้ามาก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
มีผู้เอาผู้จานำเนาะก็อ่าม่วน
แม่นผู้ผู้หยอกแล้วบัดนี้เนาะ
เรียนรู้กันไปหั้นแหละเพราะว่าถึงสิแม่นว่า
โลกเนาะ
อ่าบ่ได้แต่งเนาะบ่ได้แต่งบ่ได้แปลงก็ขอเพียงแต่ฮักแพงกันเนาะเออช่วยกันสร้างกันสาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
แม่น โดย
เรื่องฮีตเรื่องคองก็ทำเนาะคือได้หาได้ก็ อ่าเราให้ใกล้โตเนาะมัดแขนน้อยธรรมดาเฮานี่แหละ
โดยโดยโดย
คือยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
อ่า
โดยแม่นล่ะยังบ่ทันเห็นหยังเลยนะอืม
ผูกคอผูกแขนน้อยก็ยังบ่ทันได้ผูกเลย
โดยยัง
แม่น
อืม
คือเว้าง่ายๆแบบ อ่ายังบ่ได้ขอยังบ่ได้หยังเลยนะแบบ
เออแม่น
ท้องก่อนแต่งก่อนหยังกันเลยนะ
ยังบ่ได้เคยหยัง โดย
แต่ก็ฮักแพงกันดีเนาะพี่น้อง
โอ้ เอามีแต่ว่าฮักแพงกันคือเก่าเนาะแบบใดกันเนาะคนเฮาก็อยู่
โดยโดยโดย โดย
ฮักแพงกันเนาะ
โดยจ้าจังใดก็อ้าวดีมุกดีใจนำเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินฝากคำมาจังใดก็สู้ๆได้เด้อเนาะก็ตอนนี้มันก็
โดยโดย
อ่าสิค่ำแล้วเนาะพี่น้องก็สิให้อ้ายเพิ่นไปหาซื้อข้าวก่อนเนาะเพราะว่ามันบ่ได้พอมาได้นี่เออยังน้อยเดียวนี่
โดย โดย
โดย
ดีแต่บ่มีเป็ดบ่มีไก่เพิ่ม
โดยโดยแม่นล่ะ
อ่าก็คืออยากมีอยู่บ่ล่ะ
คืออยากได้อยู่
เออแต่ว่า
เขาเว้าว่าคลำบ่เมื่อเมียยังบ่ได้ออกลูกเทื่อ
เอา
อืม
อืมเราเอามาเลี้ยงก่อนบ่ได้
บ่
โอ
กลับมาเลี้ยงบัดนี้แล้วนี่มันมันสิสิ้นเปลืองตัวนี้
้
เออแม่นแหละ
พร้อม
แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
มันบ่มีข้าวอันนี้เนี่ย
แม่น
เออบ่เลี้ยงกลัวเนาะ
แต่ว่าอยากได้
แม่น
เลี้ยงก็เพราะว่าเราต้องเกลือมันเด้
มันกินน้ำข้นนี่หมดน่ะอ่า
เออ กินบ่ได้จักอิ่มเลยไก่นี่
โธ่เนาะ
<laughs> กินตลอดเลย
แม่นแม่นแม่น
เบิดมื้อเลยก็ได้
โดยเอ้าจังใดก็
เออ
คือจะได้ขอตัวกลับแล้วสิเนาะบ่แสนเนาะอ่าจัง
โดยโดย
โดย
ใดก็สู้ๆเด้ออ้ายเด้อเนาะแล้วก็ขอให้
ขอให้ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
คลอดลูกอ่า สะดวกสบายนะปลอดภัย
โดย
โดย
อ่าจังใดก็หากว่าอันนี้ก็ติดต่อทางบ่าวจิตเพิ่นละเนาะเพราะว่าได้เบอร์กันอยู่ติ
ฮะมีเบอร์นบ่าวเบอร์หยังนะตะวันบ่
เอาเบอร์บ่าวตะวันอ่าคุ้นๆเด้อเพราะว่าอันไปกับเขาไอ้กึมเนาะสาว
โดยโดย
โดยโดย
กึมเพิ่น จ้าจ้าอ้าวสบายดีเด้อสหายเด้อ
โดยโดยโดยสบายด
ดีเนาะโดย
โดยโดยโดย
ี
เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปเนาะขอให้ความฝันเพิ่นเป็นจริงพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเพิ่น อ่าอยากได้เฮือนเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นสิปลูกบ้านสร้างเฮือน อ่าซื้อหญ้ามาใส่ไม้เพิ่นว่า โอ้ นี่ละ พงสีนี่ไก่บ่อ้าย อ่า
พุ่นหลังบ้าน
เออ ซื้อจักห้าสิบโลนี่หอยกุ้มเป็นอ่าเดือนพุ่นละแต่ว่า เงินเฮาแหละเนาะพี่น้องอยากอ่าแบ่งชับอ่าจับจ่ายเนาะใช้สอยอย่างอื่นนํพี่น้องเอ้ย ฮะเนาะหากว่าคลิปนี้บ่ตาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ วันนี้ก็ดีมุกดีใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะได้รับเงินหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยครับแล้วก็ข้าวต้มขนมน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะที่ให้โอกาส อ้ายกับเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องพอได้มีเงินใช้ลดค่าใช้จ่ายไปอีกกันพี่น้องเอ้ย อ่าอย่างไรก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ทางบ่อตาเองก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องปะบัดนี้เมื่อละพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นก็พร้อมเลิกโรงเรียนเนาะสี่โมงแล้วพี่น้อง